Beep beep.
Chicken, chicken.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะหยุดทำกับข้าว แล้วก็หยุดทำสวนหนึ่งวันนะคะ วันนี้พามาเดินเล่นที่ทะเลสาบ Sylvan Lake เพราะว่าอากาศมันก็จะหนาวๆ แต่ว่าก็อุ่นกว่าหน้าหนาวค่ะ วันนี้ฝนตกเล็กน้อย Hi guys, today I stop cooking, stop working in my garden and just take it easy day. It is raining here in Alberta, so we come to Sylvan Lake, just come for a walk, get a little exercise. So look around, and it's quite cold, but it's not cold as a winter time. So just gonna enjoy the weather when we can enjoy. มาดูธรรมชาติสวยๆนะคะ I just gonna show you guys Sylvan Lake is not too far from my house. We drive about 45 minutes. So this kind like very popular in the summertime. So a lot of folks, they come here for like day camping and get a picnic out and they enjoy. ก็ที่นี่จะคล้ายๆกับพัทยาค่ะค่อนข้างจะคนเยอะนะคะ คนมาเที่ยวเยอะช่วงซัมเมอร์ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดนะคะ เขาปิดในของโควิด ก็คือคนมาเดินได้ แต่ว่าจอดรถไม่ได้นะคะ ก็อากาศก็วันนี้ก็จะหนาวนิดนึง แต่ว่าก็ยังดีกว่าช่วงหน้าหนาวที่อากาศค่อนข้างจะหนาวมากนะคะ นี่ก็จะคล้ายๆกับบ้านเราก็เหมือนพัทยาค่ะ ก็คือจะค่อนข้างจะ popular สำหรับนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาปิกนิกกันมากินปิ้งย่างนะคะ คนก็จะมาแล่นเรือแล้วก็จะมาเล่นน้ำกัน แต่ว่าวันนี้เขายังปิดอยู่นะคะสำหรับโควิด ก็คือมาเดินออกกำลังกายได้มาเดินเที่ยวได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะมาลงแล่นเรืออะไรได้นะคะ ก็เลยวันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายก็เลยพามาดูบรรยากาศสวยๆเนาะถึงแม้อากาศจะฝนตกนิดหน่อย หนาวนิดนึง แต่ว่าก็ยังอากาศดีสำหรับคนที่นี่นะคะ เพราะว่าปกติหน้าหนาวที่นี่เนี่ยยาวนานเลยค่ะ ตั้งแต่เดือนบางทีเริ่มตั้งแต่เดือนตุลามาจนถึงเดือนสิ้นเดือนเมสิ้นเดือนพฤษภาก็ยังหนาวอยู่นะคะ Sylvan Lake still closed for like a COVID. The park still closed, but we just come here for a walk and look around, get ice cream because nothing we can do. We can't Go to work, we can't go shopping, so we get an exercise, come for a walk around the lake, and not too many people here. Get to see the beautiful scenery. So we just enjoy our walk. It's quite windy. It's quite cold. My hand getting frozen here, but it's okay. I still enjoy the weather. หนาวนิดนึงค่ะวันนี้ มือเริ่มแข็งละ ปกติก็ทุกๆปีก็จะมาแล่นเรือที่นี่นะคะ จะมีเรือลำเล็กๆ ก็จะมาตกปลาสนุกค่ะที่เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ แต่โควิดทุกอย่างเปลี่ยนไปเนาะ ทุกอย่างทำให้วิถีชีวิตของคนเราเปลี่ยนไป คือพูดง่ายๆ คือแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะว่า ทุกอย่างจะปิดหมด แล้วก็หลายๆอาชีพก็ต้องหยุดทำงานนะคะ อย่างตัวเราเองก็เป็นหมอนวด ก็ทำมาได้ 10 ปีแล้ว คือชีวิตก็จะยุ่งวุ่นวายกับการทำงานตลอด แต่อยู่ๆก็รัฐบาลสั่งปิดกิจการก็ โอ้ ตอนนี้คือหยุดงานค่ะ หยุดงานมาหลายเดือนแล้ว ใช่เนาะ ชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรแน่นอน Yeah, what they say, you just have to take day by day, nothing permanent, right? Like, I never planned that my life gonna be this easy. Like, I haven't worked since March, the end of March, and that's why I decided, oh, I can try to become YouTuber, something that I like. I always like to take picture, take videos, and it's kind of nice to get to share your point of view to people. So I have downtime from work as the government still not relaunched the program for massage therapist. So I do have time to enjoy my life a little bit and enjoy my family. Maybe everything is meant to be. I enjoy my family and we spending time together 24/7. So everything it meant to be.
Yeah, I've been working a lot and had no time for my little one. Now he had no school and I have no work. Everyone stay home and here we are spending time together 24/7. That's the best thing in my life, actually. I not say I love COVID that much, but I think COVID mean everyone need to stop, do what they're doing and look around themselves and yeah, and appreciate whatever do they have ใช่ไหมคะ เราก็ต้องบางทีอาจจะแค่หยุดคิด บางทีอาจจะแค่หยุดอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องทำอะไร อาจจะไม่มีเงินใช้ แต่ว่าความสุขรอบๆตัวเราคือการที่ได้อยู่กับคนที่เรารัก เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ คือเราต้องเอาความคิดในทางที่ติดลบมาเป็นบวก อย่างโควิดนี่มันติดลบมากๆ มันไม่ดีสำหรับใครเลย แต่ว่าการที่เราได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก ร่วมกับครอบครัวของเรา อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเราส่วนมากก็ทำงานกลับบ้านมาก็เหนื่อย แล้วก็จะหงุดหงิดงุนง่านนู่นนี่ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมีความสุข นี่คือการพักผ่อนแบบเต็มที่ค่ะ พักผ่อนแบบไม่ต้องทำงานเลยมาตั้งแต่เดือนมีนา โอเคนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านที่มาเป็นเพื่อนกัน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณสำหรับน้ำใจและกำลังใจของทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พามาเดินเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะ Thank you guys for your subscribe, like and share. I hope you guys enjoy my videos. Hope to see you guys again for my next video. Thank you for watching. Thank you everyone. I really appreciate. Thank you. See you next video. ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Beep beep.
Chicken, chicken.